ทำนาปลูกข้าวยังมีปัญหาข้าวตายต้นอยู่ใช่ไหมพี่ ตายตอนไหนล่ะ ตายตอนคลอดคือหว่านข้าวไม่ขึ้น หรือห้าวันเจ็ดวัน พอดินแห้งข้าวทยอยย่อยตาย หรือขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยแล้ว ข้าวไม่กินปุ๋ย ต้นเหลือง ต้นแดง รากดำ ตายทั้งเป็นเลย หรือตายอีกที ตอนออกรวง ต้นแห้ง รวงแห้ง นี่คือตายแบบเจ็บปวดทรมาน ไม่ใช่ทรมานข้าวอย่างเดียวนะ ทรมานใจเจ้าของนานี่แหละ ลงทุนไปแทบตาย เสียหายมาไม่ได้ข้าว ใครที่เป็นแบบนี้บ้าง ทำนาแล้ว ไม่ได้ผลผลิตดีจากข้าวตายต้น ทำนาในพื้นที่เสี่ยง ทำนาใช้น้ำเป็นพิษครับ ทำนาขุดตากหน้าดิน ทำนาใช้น้ำบาดาล ทำนาที่ดินเสื่อมดินเสียจากสารปนเปื้อนสารเคมี สารซักล้าง สิ่งปฏิกูลต่างๆ เข้ามาอยู่ในนาอยู่ในแปลงของเราครับ เราจะแก้ยังไง แก้วิธีไหน ใช้อะไรมาแล้ว แก้มาแล้ว หลายวิธีแล้ว ก็ยังเป็นปัญหาอยู่เหมือนเดิม ลองมาใช้วิธีของลุงแหลมดูนะครับ คือ แทนที่เราจะมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า พอข้าวจะตายเราค่อยมาแก้ อันนี้มันจะไม่ทันแล้ว ต้องเริ่มต้นจากการปรุงดินก่อน ก่อนที่จะหว่านข้าวนะครับ คือสูตรฟอกดินล้างพิษครับ เราจะใช้ฉีดพ่นหรือหยดตอนก่อนย่ำเทือกนะครับพี่ เราจะใช้คู่นี้ ผสมน้ำแล้วก็หยดย่ำเทือกนะครับ ไอรินฮิวเมต เอนไซม์ไอริน ชุดนี้ได้สิบไร่นะครับ สูงสุดไม่เกินสิบไร่ใช้ชุดนี้นะครับ ส่วนชุดใหญ่ขึ้นมาหน่อย ไอรินฮิวเมตหนึ่งกิโลกรัม เอนไซม์ไอรินห้าลิตร ชุดนี้ได้สูงสุดไม่เกินยี่สิบไร่ครับ ใช้ชุดนี้แบบนี้ฉีดพ่นก่อนย่ำเทือก สามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน สิบวัน ยิ่งนานยิ่งดี ให้เขาไปฟอกดิน ให้เขาไปล้างพิษในดิน ให้เขาไปเติมออกซิเจนในดิน เพิ่มกระบวนการย่อยสลายดิน เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน ย่อยสลายสารพิษเพื่อให้เราหว่านข้าวขึ้นต้นดี ต้นสวย แต่กอดี ออกรวงดี ได้ผลผลิตดี ไม่มีปัญหาตายต้นระหว่างทาง ชุดนี้ลุงแหลมมั่นใจครับพี่ครับ ฟอกดินล้างพิษ สูตร ไอ อาร์ ไอ ดินพลิกชีวิต ทำนาง่ายขึ้นเยอะ